สวัสดีครับ พระสินเรืองวุฒิครับ วันเสาร์ที่นี้นะครับ มีกิจกรรมดีๆนะครับ เป็นงานบุญใหญ่เลยนะครับ ที่จังหวัดเชียงราย ใครอยู่เชียงรายยกมือขึ้นครับ ผมจะไปร่วมพิธีนั้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นมหกรรมทำบุญเมืองจังหวัดเชียงรายที่วัดหัวฝายนะครับ วัดหัวฝายอำเภอพานจังหวัดเชียงราย เป็นพิธีทำบุญเมือง ขอขมากรรม เสริมโชคลาภโภคทรัพย์มหาสมบัติ คนไทยชอบงานแบบนี้อยู่แล้วนะครับ งานเป็นมงคลเสริมบารมีนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสดใส มีกำลังที่จะก้าวเดินต่อไปนะครับ กิจกรรม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเริ่มกันที่ กิจกรรมศาสนพิธีการแสดงพื้นบ้านนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เจ็ดโมง มีขบวนแห่พระศิวลี ลงทะเบียนปฏิบัติธรรมในช่วงเย็นนะฮะ ช่วงเย็นก็จะมีกิจกรรมสมโภชพระศิวลี ชมภาพยนตร์พระศิวลี ใครยังไม่เคยชม สามารถชมได้ฟรีนะครับ ที่งานบุญที่วัดหัวฝาย จังหวัดเชียงรายนะครับ อ๋อ ตอนสองทุ่มนี้มีการเปิดตัวละครหาธรรมด้วย ไม่ทราบว่าเป็นตอนไหน ตอนที่ผมแสดงหรือเปล่า หรือว่าตอนก่อนหน้านี้นะครับ ก็ลองติดตามชมดู ทั้งหมดฟรีนะครับ ร่วมสวดมนต์ฟังเทศนาธรรมนะครับ โอ้โห มีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย กิจกรรมจะเริ่มเวลา เจ็ดโมงสิบเก้า นาทีนะครับ เป็นฤกษ์ดี บวงสรวงเปิดบุญพระศิวลี แล้วก็ถวายภัตตาหารเพลครับ ในงานก็จะมีผมนะครับ พระสิงห์เรืองวุฒิกับคุณฟิลกิติกรนะครับ ศิลปินดาราสายบุญท่านนี้ เป็นพระเอกละครช่วงเช้าของช่องเจ็ด ร้องเพลงเพราะมากๆนะครับ เดี๋ยวไปฟังกับหูตัวเองเลยนะฮะ แล้วก็มีภาพยนตร์อิงธรรมะพระศิวลีให้รับชมกัน สำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะออกโรงทานในวันนั้นนะครับ ถ้าท่านอยู่ที่เชียงรายหรืออยู่จังหวัดใดก็ตามนะครับ ติดต่อที่ ศูนย์ แปด สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หรือ ศูนย์ หก สี่ สอง หก เก้า หก เก้า สาม ห้า ครับ งานนี้จัดโดยมูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญและพบกันครับ